สวัสดีค่ะคุณน้อย วันนี้เตรียมสอบจิตนะคะ ตอนนี้
สวัสดีค่ะอาจารย์
จ้าสวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณน้อยพร้อมนะ เดี๋ยวอาจารย์จะให้คุณน้อยนั่งเลยนะ
ค่ะอาจารย์
นั่งเลยแล้วก็ขอเปิดทางแล้วก็นั่ง แล้วไม่ต้องปิดลำโพงเดี๋ยวประมาณ ถ้าอาจารย์เห็นแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะทักเข้าไปว่าเรามีอะไรที่เกิดขึ้นในช่วงที่นั่ง หรือเราจะต้องแก้อะไรหรือทำอะไร เดี๋ยวจะทักเข้าไปอีก นะคะ คงไม่เกิน5นาที10 นาทีหรอก
ค่ะ
คิดว่าน่าจะฝึกได้ อ่ะ นั่งไปก่อนเลยค่ะ คุณน้อย <coughs> คุณน้อยคะ
ค่ะ
ค่ะ จิตคุณน้อยเหมือนนั่งอยู่ในถ้ำเลยนะคะ
ค่ะอาจารย์
อยู่ในความมืด มีสว่างอยู่แต่ว่าสว่างสลัวรอบๆกาย เหมือนอยู่ในที่อับที่มืดอยู่ในถ้ำ
ดีหรือไม่ดีคะอาจารย์
อ๋อ ก็พูดถึงว่าดีหรือไม่ดีก็ ถ้าเปรียบเทียบก็คือ <coughs> คือการฝึกกสิณ หรือการนั่งฌาน หรือการฝึกสมาธิมันน้อยอยู่ค่ะ คือกายปัจจุบันฝึกคือฝึกน้อย แต่ตัวกายทิพย์เนี่ย คือเหมือนเขานั่งจำศีลอยู่นะคะ คือ ถ้าให้พูดถึงคือตัวกายทิพย์ของเราจำศีล แต่ว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบถ้าเป็นกายปัจจุบันคือเป็นการฝึก ฌานน้อยอยู่ เราต้องฝึกเพิ่มกำลังของฌานเข้าไปอีกค่ะ ก็จะได้ไปได้เร็วขึ้น
ค่ะอาจารย์
ค่ะ เห็นแสงสว่างเหนือศีรษะกับหน้าผากไหมคะ
มันเป็นเย็นๆนะคะ
ค่ะ ก็มันอยู่ในถ้ำไงคะ มันเลยเหมือนเย็นๆ สัมผัสความเย็น แล้วสัมผัสเห็น เป็นแสงหรือดวงแก้วอยู่ท้องเราไหมคะ
ไม่เห็นค่ะอาจารย์
ลองกำหนดเพ่งดูอีกนะ ดูเพ่งที่หน้าผาก เดี๋ยวให้คุณน้อยเพ่งที่หน้าผาก แล้วก็เพ่งที่ท้องนะคะ ว่าจะสัมผัสเห็นไหม
ค่ะอาจารย์
เดี๋ยวอาจารย์ทักเข้าไปอีกประมาณไม่เกิน5นาทีนะ ลองเพ่งดูนะ 2ที่เลยค่ะ ค่ะ คุณน้อยคะ
ค่ะ
จับภาพแสงสว่างอยู่แถวหน้าผากศีรษะได้ไหมคะ
จับได้ตรงที่หน้าผากค่ะอาจารย์
สว่างจ้าเลยไหม
แบบขาวค่ะอาจารย์
นั่นแหละ เขาจะมาแบบสว่างจ้าขาวมาก เพราะว่ามาแรงเยอะมาก นั่นก็คือพลังบารมีของเราและฌานที่3เกิดนะคะ แล้วที่ท้องสัมผัสเห็นดวงแก้วไหมคะ ลูกแก้ว
มันไม่เห็นเลยนั้นแต่รู้แต่ว่าแสงตรงที่หน้าผากนี่มันสว่างไปทั้งตัวเลยค่ะอาจารย์
ใช่ค่ะ สว่างจ้าแบบทั้งตัวเลยถูกต้อง ท้องเนี่ยเดี๋ยวค่อยกลับไปย้อนฝึกก็ได้นะ
ใช่
เพราะว่าเป็นพลังลูกแก้วหรือแก้วสารพัดนึกที่ติดตัวเรามาแต่อดีต เป็นลูกแก้วใสออกสีทองนะคะ ค่อยไปฝึกดูนะ ค่ะ
ค่ะอาจารย์
ค่ะ พลังบารมีมันเยอะมาก ที่จ้ารอบตัวก็คือพลังบารมีเราด้วย และฌานสามเกิด มันจ้าแบบจนแบบแสบตาเลยนะ สว่างขาวโล่เลยถูกต้อง อ่ะ เดี๋ยวอีก2 นาที อาจารย์จะทักเข้าไปนั่งจดจำหน้าอาจารย์นะ เดี๋ยวจะพาถอดจิตค่ะ จำได้มากได้น้อยเท่าไหร่ก็ถือเป็นการดีนะคะ เพราะจะถือว่าเป็นการถอดจิตออกไปครั้งแรกค่ะ
ค่ะอาจารย์
จ้ะเตรียมเลยค่ะ คุณน้อยเตรียมกำหนดจิต เดินออกมาหาอาจารย์นะคะ ข้างหน้าจินตนาการว่าเราลุกออกมาหาอาจารย์ข้างหน้า ประมาณเมตรหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ค่ะ จดจำให้ได้มากที่สุดนะคะ เท่าที่จำได้ เตรียมไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อาจารย์พากลับเข้าร่างแล้ว เดี๋ยวแผ่เมตตา2 นาที อาจารย์ทักเข้าไปค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ช่วงที่พาคุณน้อยออกนะคะ ก็จะ เหาะขึ้นไป ก็จะมีพระแม่กวนอิมไปด้วยค่ะ ก็ไปพบองค์ท้าวเวสสุวรรณอยู่กลางอากาศนะคะ ก็ได้กราบพระองค์ท่าน ถวายปฏิบัติพระองค์ท่านด้วย นั่งอยู่สักพักหนึ่งค่ะ ก็ได้ถวายท่าน ท่านบอกว่าเดี๋ยว จะได้มาสร้างบารมีกับคุณน้อย แล้วก็จะได้พบพระองค์ท่านนะคะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็องค์ท่านเป็นกายเขียวองค์ใหญ่เลยนะคะ รู้สึกจะมอบพระขรรค์ให้ด้วยค่ะ มอบพระขรรค์อาจารย์ลืมแจ้งค่ะ มอบพระขรรค์ให้ด้วย <coughs>
อืม
มอบพระขรรค์นะคะ ให้มาหนึ่งพระขรรค์ก็คือดาบค่ะ มอบดาบให้ด้วย เอาไว้ปกป้อง แล้วก็สร้างบารมี ต่อไป เก็บไว้ในจิตเราเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นกราบลาพระองค์ท่านก็ขึ้นไปข้างบนชั้นดุสิตนะคะ ไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์นะคะ พอไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์แล้วก็ได้กราบถวายพระองค์ท่าน
ค่ะ
ตรงนั้นที่เราไปก็จะพบแสงทองสว่างมากๆเลยนะคะ สว่างแบบสวยงาม มาก ก็ได้นั่งถวายอยู่สักพักหนึ่ง ก็จะมีพระอริยะอยู่หลายองค์มากเป็นลานกว้างนะคะ ตรงนั้น
ค่ะ
จ้าพอสักพักก็ได้นั่งถวายเสร็จเรียบร้อย ถวายบุญแก่พระองค์ท่านถวายการปฏิบัติแก่พระองค์ท่านเรียบร้อย พระองค์ท่านบอกว่ายินดีในวันนี้ที่ได้มาปฏิบัตินะลูก ยินดีที่ได้มาปฏิบัติ ท่านก็บอกว่าให้ตั้งใจปฏิบัติ เพราะเจ้าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะได้เป็นผู้สร้างบารมี เผยแพร่ธรรมะ ให้พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองออกไป อีกแรงหนึ่ง ให้มุ่งมั่นตั้งใจอย่าท้ออะไรที่มันเกิดขึ้น เดี๋ยวมันก็จะดับลงไป ก็จะมีแต่เหตุดีๆเข้ามาในอนาคต ให้มุ่งเน้นปฏิบัติให้มาก ด้วยจิตเราคิดดีใฝ่ดี ก็จะพบในสิ่งที่ดีในอนาคต ก็คือหลังจากนี้เป็นต้นไปแล้วล่ะค่ะ ถ้าพูดถึงนะ คือท่านแจ้งให้ทราบว่าให้เราทำวันนี้ให้ดีที่สุดนั่นแหละ คือทำวันนี้ตั้งใจปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรม ก็จะได้มีโอกาสเผยแพร่พุทธศาสนาร่วมกันกับพระองค์ท่าน เป็นอีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ที่จะได้สร้างบารมีต่อไป เพื่อให้ถึงการบรรลุ การที่ได้ไปเข้าเฝ้าพระองค์ท่านก็คือ ให้รู้ว่า เมื่อฝึกปฏิบัติได้ก็จะได้กลับไปณภูมินั้นในอนาคต ก็คือปัจจุบันชาติเมื่อบรรลุอนาคตที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่สิ้นไปก็จะได้เข้าไปอยู่แดนพระนิพพาน ให้ตั้งใจเลยนะวันนี้ ให้มุ่งเน้นปฏิบัติให้มากๆ แล้วต่อไปจะได้รู้อะไรอีกเยอะแยะมากมาย เพื่อในการสร้างบารมี เผยแพร่ธรรมะ เอาความรู้ที่ตัวเองมี ไปแนะนำหรือบอกกล่าวหรือช่วยทุกสรรพสิ่งนะคะ เดี๋ยวถึงเวลาก็จะ มีการได้ช่วยโดยอัตโนมัตินะคะ หลังจากนั้น เมื่อกราบลาขอบพระทัยพระองค์ท่านแล้ว ก็พาลงมาที่ เกษียณสมุทรนะคะ ก็คือลงที่กลางเกษียณสมุทร จะพบว่าตัวเราจะค่อยๆลงไปใต้บาดาล แต่ว่าน้ำเนี่ย น้ำจะหมุนวนรอบๆตัวเรา ถ้าสัมผัสได้คือจะหมุนวนแรงมาก อาจจะได้ยินเสียงเหมือนคลื่นน้ำหรือน้ำหมุนนะคะ น้ำวน รอบๆตัวเราก็ทะลุลงไปที่ใต้บาดาลนะคะ เพื่อ ลงไปเข้าเฝ้าองค์พระศิวะนะคะ แล้วก็องค์พระวาสุกีด้วย เมื่อไปถึงก็กราบถวายพระองค์ท่านแล้วก็ปฏิบัติ อยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่งร่วมกับพระองค์ท่าน ค่ะ เมื่อถวายพระองค์ท่านเสร็จแล้ว พระองค์ท่านก็ได้มอบลูกแก้วทิพย์ สีเขียวไว้ให้เป็นกำลังใจในการสร้างบารมีต่อไป ค่ะ เพื่อให้คุณน้อย ได้นำเอาไปให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อตนเองและทุกสื่อทุกดวงจิตต่อไป เป็นลูกแก้วทิพย์นะคะ ถ้าจะพูดถึงก็คือสารพัดนึกได้ไหมก็ถือว่าได้ในตามที่บารมีที่ท่านให้มา เก็บไว้ให้แล้วเรียบร้อยในจิตนะคะ ก็ปฏิบัติถวายพระองค์ท่าน พระองค์ท่านก็ยิ้ม ปิตินะยินดีที่ได้พบกันนะวันนี้ เพราะว่าคุณน้อยมีส่วนเกี่ยวพันกับพระองค์ท่าน ในอดีตมาก่อน ก็วันนี้ท่านก็ได้ ให้คุณน้อยไปพบ เพื่อจะ ให้คุณน้อยได้รับทราบว่าต่อไปท่านจะมาร่วมสร้างบารมีเผยแพร่ธรรมะด้วยในอนาคต ก็ตอนนี้ให้รับทราบไว้ก่อนแล้วก็มุ่งมั่นปฏิบัติ ส่วนพระแม่กวนอิมนี่คือ ดูแลคุณน้อยอยู่นะ ติดตามไปทุกที่ ค่ะ คือดูแลไปตลอดทาง หลังจากที่ ได้กราบลาองค์พระศิวะแล้วก็องค์พระวาสุกีแล้ว ก็ได้พากลับเข้าร่าง แสงสว่างมากๆออกสีประกายพฤกษ์ด้วยนะคะ ก่อนเข้าร่าง มีสีรุ้งด้วย ค่ะ แล้วคุณน้อยสัมผัสอะไรได้บ้างคะ ไปเมื่อกี้นะคะ
สัมผัสคือแบบตอนที่อาจารย์บอกว่า เดินเดินออกมาหาอาจารย์
ค่ะ
ก็มีความรู้สึกว่ามันรู้สึกว่าตัวล่างมันวูบ
ค่ะ
แล้วแบบเหมือนแบบ ไปดันเหมือนมันไปผ่านกับอากาศแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้ว ก็ เหมือนที่อาจารย์บอกว่าไปลานกว้างๆแล้วก็เหมือนว่ามากับอาจารย์แล้วก็ไปสวัสดี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่ไม่รู้ว่าที่ไหน
ค่ะ
แล้วก็ เห็น แต่
ค่ะ
อย่างสีทองสีทองที่ สีทองเหมือนเห็นเป็นพระพุทธองค์เป็นสีทองแบบ
ค่ะ
ทองคำเลย
ค่ะ แบบนั้นแหละค่ะ
แล้วก็ได้ยินเสียง คนได้ยินเสียงคนหัวเราะ
ค่ะ
แบบเหมือนเล่นกันเหมือนเล่นกันแบบที่ไหนสักแห่งแบบสนุกสนานแต่ได้ยินเสียง
ค่ะ
แต่ตอนนั้นมีความรู้สึกว่ามันมีอะไรดึงตรงที่ไหล่ขวา
ค่ะ
พอพยายามแบบจะ ไม่รู้ว่ามันมีอะไรผลักหรือว่าดึงบอกไม่ถูกอาจารย์พยายามแบบต้าน
ค่ะ
แบบเอาตัวออกมาอยู่ค่ะอาจารย์
ค่ะ เขาคงทักทายน่ะค่ะ เหมือนเพื่อนจับทักทายจับบ่าเรานี่แหละค่ะ เหมือนดึงกระชากเหมือนหยอก เพราะว่าเหมือนทำให้รู้ว่า เออ มานะ ทักทายนะ ค่ะ ตกใจไหมคะตอนนั้น
ก็ไม่ตกใจรู้แต่ว่า
ค่ะ
แบบบอกกับปล่อยแบบว่าปล่อยค่ะปล่อยค่ะ
ค่ะ
แต่
ค่ะ
แบบที่เพื่อนมาทักทายแบบเหมือนเดินมาแล้วก็มาผลักเอ้
ค่ะ
แบบเหมือนมาแบบมาทักทายตัวนั้นนะเห็นแต่ตัวที่ดึงนี่
ค่ะ
รู้แต่ว่า ดึงลงข้างขวาเนี่ยค่ะ
ค่ะ นั่นแหละคือท่านมาทักทายนะคะ คือมาให้ทราบให้รู้ว่าท่านมาหาแล้วนะ มาบอกกล่าว ค่ะ ดีแล้วที่ไม่กลัว แต่ความรู้สึกเราก็คือ รับรู้ได้บอกกล่าวท่าน โอเคค่ะ ถ้าเป็นลักษณะนี้อาจจะพูดว่าลูกรับทราบแล้ว ขอให้ลูกมีอาการเป็นปกติ เพื่อให้ลูกได้สอบต่อท่านก็จะปล่อย แต่ไม่เป็นไรค่ะ คือเหมือนเพื่อนคุยกัน เพราะว่าพระองค์ท่านรู้จักเราในอดีตท่านก็มาทักทายค่ะ เป็นองค์พระศิวะนะคะ
แล้วก็
มาทักทายค่ะ แต่แรกเลย อ่ะ สัมผัสต่อเลยค่ะ สัมผัสอะไรบ้าง
ค่ะแล้วก็เหมือนมันไปอีกเหมือนตัวเองแบบ
ค่ะ
มันเหมือนเราไปอยู่ที่สูงแล้วมันหวิวอาจารย์
ค่ะ
แบบ และหัวใจสั่นด้วยตอนก่อนจะกลับมา
ค่ะ เข้ามาแรงค่ะ อาจจะหัวใจสั่นได้นะคะ เพราะว่าแสงสว่างวาบออกสีประกายพึกแบบเข้าเร็ว
มันสั่นมัน
ค่ะ
พอมันไม่พอเท่าไหร่อาจารย์ก็บอกว่าเออกลับคืนมาแล้วนะมัน
ค่ะ
เหมือนหัวใจแบบมันเต้นเร็วมากเลยค่ะอาจารย์
ค่ะเพราะว่าพากลับเข้าร่างมันอาจจะแรงหน่อยเพราะว่ามันเร็วมากมันวูบวาบแล้วแสงสว่างมันเร็วมากบารมีมันเยอะมันเลยแรงสัมผัสเราอาจจะ ได้เยอะนะคะอาจจะหัวใจแบบวูบ หรือเต้นเร็วพอเข้าร่างมันก็จะเบาตอนนี้เบาแล้วเนาะ
มัน
ค่ะ
เบา
ค่ะ
เบาแล้วค่ะแต่ว่าตอนก่อนนั้น มันบอกไม่ถูกเหมือนมันเป็นแพนิคยังไงก็ไม่รู้
ค่ะ อ๋อไม่ใช่ panic นะคะเป็นอาการผ่านเข้าออกทะลุมิติเวลาหรือทะลุเข้าล่างออกล่างนะคะแต่ ถ้าฝึกไปแล้วต่อไปถ้าฝึกได้ชำนาญแล้วจะเบามากไม่มีอาการใดเลยนะคะเหมือนเราเดินเข้าเดินออกเฉยๆเนี่ยเหมือนแค่เรานึกไปข้างบนก็ถึงปั๊บกลับเข้าล่างก็ถึงปั๊บจะเบามากนิ่มเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย มันรวดเร็วทันใจอันนี้คือเป็นการฝึกใหม่เข้าใหม่ออกใหม่ก็เลยอาจจะมีแรงดึงแล้วก็แรงส่งกลับก็อาจจะเหมือนปะทะได้นะคะอาการเหมือนเราขึ้นเครื่องบินล่ะค่ะหัวใจมันเต้นเร็ว เหมือนเราไอ้ ขึ้นเครื่องบินเหมือนเขากำลังเหาะขึ้นเครื่องบินเหมือนเราวูบลงแล้วหัวใจมันสั่นมันเต้นมันตกใจแบบเนี้ยค่ะ เหมือนหัวใจตกตาตุ่มนะคะแบบนั้นเลยก็แบบเดียวกันค่ะเหมือนเราทะลุมิติเวลาหรือข้ามเข้าล่างหรือออกล่างถ้าเรารับสื่อได้เยอะเราก็จะมีอาการนี้เกิดขึ้นเลยค่ะมันเร็วแล้วการรับคลื่นของเรามันรับดีก็เลยสัมผัสได้แม้กระทั่งหัวใจมันสั่นมันก่อนเข้าก่อนออกแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือ
อ๋อ
การสัมผัสของเราน่ะดีนะมันเร็ว เหลือแต่ว่าเราไปฝึกเพิ่มเรื่องฌาน ให้มันชำนาญขึ้นเพราะว่าวันนี้ก็ต่อติดได้เยอะเพราะว่าแสงบารมีเรามันจ้ามากมันเจิดจรัสมากมีแม้กระทั่งแก้วสารพัดนึกก็ไปฝึกเพ่งดูแก้วสารพัดนึกตัวเองเพื่อเอานำมาเกิดให้เกิดประโยชน์ก็ไปดูเรื่อง ฝึกลูกแก้วกับพลังจักรวาลนะคะฝึกเพิ่มตรงนี้ได้ค่ะ
โอเคค่ะอาจารย์
ค่ะฝึกฌานก็ถือว่าเชื่อมแล้วก็คือของเก่ามันติดแล้วเหลือแต่เรากลับไปฝึกให้มันชำนาญมากขึ้นก็จะไปได้เร็วขึ้นนะคะก็จะเริ่มรู้เริ่มสัมผัสได้มโนมิธิมันก็มีอยู่แล้วในอดีตแต่เรามาดึงให้เขาออกมาเยอะขึ้นให้มันเร็วขึ้นนะคะไม่ ให้มันแบบอยู่เฉยๆในตัวดึงออกมาให้เกิดประโยชน์ให้ เกิดตัวรู้แล้วก็ควบคุมแล้วฝึกต่อให้มันไปได้เยอะขึ้นค่ะ
ค่ะอาจารย์
ค่ะวันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีระดับหนึ่งเลยค่ะเพราะว่าจิตเราสัมผัสได้เร็ว ถึงอาจจะไม่ได้ทั้งหมดแต่รู้ว่าจิตเราเร็วการสัมผัสมันละเอียด มันละเอียดเพราะว่าท่านเชื่อมมาถึงจับบ่าเราได้เชื่อมแม้กระทั่งการเข้าได้เราสัมผัสได้ขนาดนี้ถึงความเร็ว ความมีหัวใจมันเต้นเนี่ยคือโอเคมันเป็นระบบของ
จน
คนเราจริงๆเลยค่ะแบบนี้เลยค่ะ
เป็น จนมีความรู้สึกว่าตอนนี้มันหนักมันปวด
ค่ะใช่เพราะว่า ถ้าเราฝึกไปแล้วสักหน่อยเราจะรู้สึกเพลียรู้สึกเหนื่อยเพราะว่าเราใช้พลังจิตมันจะเหนื่อยล้ามากเหมือนปวดไปทั้งตัวหมดแรงอาจจะเป็นได้นะคะก็กินน้ำมาเยอะๆแล้วก็พักผ่อนด้วยค่ะมันถึงจะเบาแล้วหายบางคนเป็น3-4วันไม่หายนะบางคนก็เป็นครึ่งวันหรือวันหนึ่งขึ้นอยู่กับกระแสจิตเราด้วยนะเพราะว่าสัมผัสของเรามันออกไปใหม่แล้วมันรับขึ้นได้เยอะมันอาจจะแรงหน่อยเพราะใช้พลังจิตไปเยอะมากวันนี้ ก็ อาจจะเหนื่อยจะเพลียได้ก็พักผ่อนนะคะ
ค่ะอาจารย์
ทางนั้นไม่ใช่ดึกแล้วเหรอคะกี่โมงแล้วคะ
เอ่อ ห้าทุ่ม49ค่ะ
เออพอดีจะได้พักผ่อนนอนพักผ่อนเยอะๆจะได้ไม่เพลียไม่เหนื่อยเพราะว่าวันนี้มันอาจจะยังไม่เหนื่อยพรุ่งนี้อาจจะเหนื่อยจะเพลียจะล้าได้เพราะใช้พลังจิตไปเยอะเพราะออกไปจริงนะคะ
พรุ่งนี้มีงานด้วย <laughs> หวังว่าคงลุกได้
เออ ขอตั้งจิตดีๆว่าตื่นมาพรุ่งนี้ขอให้ข้าพเจ้าแข็งแรงและทำอะไรได้เจริญแล้วก็ราบรื่นดีขอเปิดทางไว้ก่อนนอนเลยนะคะค่ะ
อาจารย์ค่ะ
ค่ะจะได้เบามีอะไรสอบถามอีกไหมคะ
อืม แต่ในนั้นหนูเห็นหลวงปู่ดูด้วยอะอาจารย์
ค่ะท่านตามอยู่แล้วตั้งแต่ต้นค่ะคือท่านดูเราคือหลายๆพระองค์พระเกจิต่างๆท่านดูแลเราอยู่เพียงแต่ว่าท่านจะไม่มาปรากฏให้เห็นแบบเต็มร้อย
เห็น
ที่เราเห็นเพราะจิตเราไปจับกระแสท่านได้ค่ะ
เห็น เห็นหลวงปู่ดูแบบยิ้ม
ค่ะ
แต่องค์อื่นก็เห็นแต่ไม่ชัดแล้วที่หนูเห็นว่าเป็นองค์ท้าวมหาพรหมแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ อ๋อท่านดูอยู่ห่างค่ะก็คือมาอยู่คือวันนี้มาหลายองค์มาก
ไม่เห็นกันแต่ว่าเห็นผ่านๆนะคะ
ค่ะ คือท่านมา
เหมือน มันเส้นทางที่ผ่านไปอะค่ะอาจารย์
ค่ะ ท่านมาช่วงองค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะคือมาลักษณะคล้ายกันมากแต่ท่านผ่านนะคะท่านผ่านมาองค์ตอน
ใช่ถ้า
ค่ะ
ใช่
ท่านเหาะผ่านเฉยๆแต่ว่า
หนู เอา
กลายตอนแรกอาจารย์ก็ว่าเอ๊ะหรือว่าองค์พระมหาพรหมจะเชิญมากลายเป็นว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณเชิญองค์พระมหาพรหมท่านก็เหาะผ่าน คือคงมาโฉบดูนะคะมาดูว่าเออเป็นยังไงกัน แต่ก็องค์ท้าวเวสสุวรรณขอพบก่อน องค์พระพรหมแค่มาดูเฉยๆวันนี้ก็คือช่วงนั้นแหละที่อาจารย์เห็นโฉบอ่ะเก่งดีจิตเร็วนะดิจิตเร็ว จิตจับได้เร็วอยู่
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า ก็พยายามจะแบบว่าจะจับอะไรได้ไหมมันเหมือนมัน
ค่ะ
บอกไม่ถูกค่ะอาจารย์แต่เหมือนเห็น
ค่ะ
เหมือนมีคนจับ
ค่ะ
เป็นไม้คันเป็นอย่างเขาเรียกเป็นค้อนเหมือนวางไว้บนหน้าตอนท้าวเวสสุวรรณเหรอคะ
ค่ะก็นั่นแหละองค์ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็จริงๆก็มีองค์พระศิวะด้วยท่านคือท่านดูแลเราอยู่ตลอดเพียงแต่องค์ไหนจะสัมผัสเราเราจับจิตได้ก็ถือว่าโอเคพยายามจับแบบนี้แหละเวลาสัมผัสอะไรก็ดีพยายามจับให้ได้แบบนี้ไม่ว่าสื่อไหนที่จะมาสัมผัสหรือเข้าหรือแทรกร่างเราหรือสัมผัสอยู่ใกล้ให้เราสัมผัสแบบนี้แหละเราจะสัมผัสได้ด้วยเอากำลังฌานนี่แหละสัมผัสนะ
อืม
หรือการเพ่ง
ค่ะ
ก็จะรับทราบว่าเออคือองค์ท่านจงมั่นใจว่าไม่ใช่เป็น อุปทานไปเองแต่ว่าเป็นการที่จิตเราไปสัมผัสได้ที่เราเห็นเพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้เราไม่มีคนที่จะชี้แนะให้หรือว่าสอบให้ว่าเออนี่คือองค์นี้คือองค์นี้ใช่หรือเปล่าที่เราเห็นแต่ดูกำลังจิตแล้วก็ถือว่าดีเลยนะเพราะว่าแสงมันสว่างนี่คือบารมีที่มันเกิดขึ้นตอนที่นั่งแรกๆมันสว่างจ้าไปทั่ว ก็แสดงว่าบารมีเรามันทะลุทะลวงได้มากมันถึงสว่างแบบนั้นแล้วก็เกิดเป็นฌานสามนั่นแหละคือบารมีมันเยอะ เราก็เอาบารมีที่เราฝึกได้เอามาต่อยอดให้สัมผัสให้ชัดจะได้ดูตัวเองให้เห็น สื่อสัมผัสได้เห็นจะได้ช่วยตัวเองและช่วยบุคคลรอบข้างและทุกสื่อต่อไปได้ ค่ะ เพื่อนำตัวเองเข้าสู่การบรรลุต่อไปในปัจจุบันค่ะ ก็
ค่ะอาจารย์
ถ้าตั้งใจทำก็จะไปได้ดี คืออาจารย์ยังบอกว่าเสียดายเจอกันช้าไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร ถึงเจอช้าก็ไปได้เร็ว ถ้าเรารู้วิธีการฝึกก็ลัดเข้าไปได้เร็วนะคะ ค่ะ
ค่ะอาจารย์
ค่ะ อ่ะ
จะพยายามปฏิบัติค่ะอาจารย์
สอบถาม ค่ะ มีอะไรสอบถามอีกไหม ถ้าไม่มีอาจารย์จะปล่อยให้ไปพักนะ เพราะว่าใช้กำลังจิตเยอะเดี๋ยวจะเมื่อย มันจะดึก
เอ่มไม่มีค่ะอาจารย์
งั้นก็อาจารย์ก็จะขอคลิปเอาไว้เป็นวิทยาทานอนุญาตไหมคะ
อนุญาตค่ะอาจารย์
จ้ะขออนุโมทนาได้บุญด้วยกันทั้งคุณน้อยแล้วก็ครอบครัวช่วยลูกช่วยหลานเลยนะคะ ทั้งตระกูล และก็ต้นตระกูลบรรพบุรุษทั้งหลาย คุณครูบาอาจารย์พ่อแม่ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณพระศรีรัตนตรัย แล้วก็ ทุกดวงจิตได้บุญกุศลร่วมกันนะคะ อนุโมทนาบุญค่ะ สาธุสมปรารถนาทุกประการค่ะ
ขอบคุณค่ะอนุโมทนาบุญกับอาจารย์เหมือนกันค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ที่ปลดล็อกขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ จ้า สาธุค่ะ ขอให้เจริญเจริญค่ะ สำเร็จในปัจจุบันชาติเลยนะคะ วันนี้ก็สวัสดีแล้วก็ปล่อยให้ไปพักนะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
จ้า โชคดีค่ะ